สวัสดีครับ <coughs> เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิป <coughs> ชุด3ตัวบน และ ชุดเลขดับล่าง 48 ชุด สำหรับ ชุดเลขดับล่างและดับบนนั้น <coughs> การจะนำไปใช้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่า มันอาจจะหลุดได้เพราะมันเยอะ แต่ถ้ามันมา มันหลุด ผมคนแรกนะครับที่จะต้อง เสียค่ากับข้าวไป เพราะ ผมก็ชอบซื้อหวยนะครับซื้อหวย นี่ยังไม่ได้ตรวจเลย หวยซื้อมา6คู่หรือ6ใบ ยังไม่ได้ตรวจนะครับยังไม่ได้ตรวจเลย ก็แจ้งข่าวไปยังท่านผู้ใจบุญนะครับที่ใจบุญ ใครอยากจะร่วมกันทอด กฐินโดยการ เป็นประธานนะครับก็เชิญได้นะครับที่เลขบัญชีของออมสิน 020262208 398 เมื่อวานผมไปเลี้ยงพระก็ซื้อข้าวผัดกุ้ง ที่ร้านหอมไกล หมดเงินไปประมาณ เกือบ 4,000 นะฮะ 3,000 กว่าบาท ก็ถวายสังฆทานด้วยถวายในนามของกลุ่ม ธงชัยมหาลาภ ก็ท่านที่โอนเงินมาช่วย ก็ขอให้ อนุโมทนาบุญที่ท่านได้ทำนะครับผมถวายสังฆทานด้วย เฉพาะสังฆทานก็ ถังหนึ่ง350ที่จริงจะเอา500แต่มันไม่มีกระป๋องและอย่างผมเอารถซาเล้งไปซื้อแล้วไหนจะขนให้ ซื้อไอ้ <coughs> ข้าวกล่องมาด้วยแล้วก็ เกาเหลา มาด้วย <coughs> ก็เลยไม่ กลัวมันจะล้มแล้วมันจะเสียหายก็เลยต้องเอาเป็นกระป๋องมา ก็ ขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ใจบุญด้วยนะครับ ส่วนบัญชีวัดก็เป็น บัญชีของธนาคารกรุงไทยนะครับ0ไม่ใช่0ฮะ 670-0-240883 ใครที่อยากจะ <coughs> สร้างบุญโดยการถวายเงินกับทางวัดโดยตรงก็ เชิญได้เลยนะครับเพราะว่าวัดท่านมีการสร้างหลายอย่าง ก็ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วและกำลังทำอีกก็คือ กุฏินะครับกุฏินั้นเสร็จไป2หลังแล้วเหลืออีกหลังหนึ่ง แล้วก็ได้ข่าวเมื่อวานผมไปถวายสังฆทานก็ได้ข่าวว่าท่านอาจารย์จะสร้าง หอฉัน เล็กๆไม่มากครับงบก็ประมาณ 5-6 หมื่น เพราะว่าตอนนี้ วันธรรมดานะฮะ พระท่านฉันที่หลังกุฏิอาจารย์ซึ่งเล็กมาก <coughs> เล็กมากฮะก็เลย ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยคิดจะสร้าง หอฉัน ก็ข้างๆกุฏิอาจารย์นะฮะ ส่วนใครจะสนับสนุนค่าสมุด หรือค่าเน็ต เดี๋ยวอีกสักพักต้องไปจ่ายค่า อะไรไฟฟ้าอีก เกือบ700เกือบ700 บาทนะครับเดี๋ยวต้องไปอัดคลิปเสร็จก็ไป สำหรับเลข ชุดดับ คู่ล่าง48ชุดนะครับ48ชุดจาก34เป็น48จาก34เป็น48อ๋อ ขอบอกไอ้นี้ก่อนนะครับบอกนี้ก่อน เลขดับแต้มล่างก็คือ2ตัวนะครับดับแต้มก็คือ0 2และ0นะครับ3สูตรซ้ำกันสูตรหนึ่ง0 2และ0เป็นเลขดับ แต้มล่างนะครับดับแต้มล่าง ส่วนคู่ดับนั้นก็ พอดีปากกาสีดำเส้นใหญ่ๆมันหมด ก็ยังไม่มีตังค์ไปซื้อ ยังไม่ได้ไปห้างนะครับต้องไปซื้อที่ห้าง <coughs> ร้านมันก็มี <coughs> ไอแล้วเจ็บคอ ก็มี 081882 3848 58 68 78 88 89 08 80 นะครับ ตัวหลังนี่ 80 ไปเขียนซ้ำเป็น 0880 นะครับ 98 38 48 48 28 86 87 76 70 07 67 79 97 73 37 74 47 75 57 69 96 46 66 06 60 55 09 30 71 33 00 22 40 43 34 19 91 และ 11 นะครับ นี่คือชุดดับ 48 ชุด 48 ชุดนะครับ ไอ้08นั้น80ด้วยนะครับ08เขียนเป็น08อย่างเดียว ใครที่ชอบ ก็เอาไปตัดได้นะครับเอาไปตัดได้เอาไปตัดเพื่อลดต้นทุน ถ้าดับหมดนี่ลดต้นทุนได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ ลดต้นทุนได้อย่างมหาศาล ทีนี้ก็มา ชุด3ตัวบนนะครับชุด3ตัวบน ชุด3ตัวบน <coughs> 3ตัวบน21ชุด วันที่16นะครับเดือน9 64อันนี้15ชุด ลืมเขียนเพิ่งเขียนเสร็จเมื่อกี้ ก็ <coughs> ไปกันตามนี้นะครับไปกันตามนี้ ชุด3ตัวบนก็มี051 071 301 075 405 053 065 407 073 403 063 083 3 51371 413 475 476 478 763 378 และ 406 นะครับ คือ 21 ชุดบน <coughs> ส่วน ชุดที่ตัดมาแล้วก็เหลือ 15 ชุดก็มีดังนี้นะครับก็มีดังนี้ก็คือ 051 071 103 075 405 053 074 073 403 083 351 371 413 475 และ 738 นะครับและ 738 <coughs> ใครที่ชอบแพรก็ ใครที่ชอบแพร <coughs> ชอบแพร ก็ ชอบแพร5ตัวก็ตัด ในวงกลมนะครับตัดเอา2ออก <coughs> ตัดเอา2ออกนะครับตัดเอา2ออก <coughs> ส่วน ถ้าจะเอาวงกลม ไปเล่นล่าง ก็เอา2ไว้นะครับ เอา2ไว้ แล้วก็ให้เพิ่ม เลข1ลงไปนะครับเลข1ลงไปอันนี้ผมจะเขียนก็ได้ สำหรับล่างนะครับเราก็เพิ่ม1ลงไป ตัด2ทิ้ง ล่างนะครับตัด2ทิ้ง ก็เป็นเลข6ตัว <coughs> 6ตัวล่าง แต่ถ้า นั่นก็ตัด3ทิ้งด้วยก็ได้นะครับล่าง วันนี้ให้ละเอียดเลย ส่วนเลขดับ แต้ม3ตัวบนนั้นก็คือ <coughs> ท่านต้อง ระมัดระวังนะครับระมัดระวัง เพราะงวดที่แล้ว เพื่อนๆตายเพราะเลขดับ ตายเพราะเลขดับ หวยออก อะไรล่ะ4 7 5แต้ม6แต่ว่าอาจารย์หลายท่านให้6เป็นแต้มดับก็ ตายกันไปหลายเจ้า <coughs> เลขดับแต้ม3ตัวบนก็คือ4 5 3อันนี้คือดับชนกันทั้งสองชุดทั้งสองสูตรนะครับ4ดับ2สูตร3ดับ2สูตร5ดับ2สูตร ส่วน2กับ0นั้นดับอย่างละสูตรนะครับ ดับแต้มบน ส่วนดับแต้ม2ตัวบนงวดนี้ดับ4นะครับงวดนี้ดับ4คราวที่แล้วมันไม่ค่อยมีเวลาเพราะผมไม่สบาย <coughs> ก็เลยไม่ได้ให้ไป <coughs> นี่ตื่นมาก็คออักเสบอีกแล้วเพราะเมื่อวานตะเบงเสียงดังไปดุลูก ทุกอย่างโปรดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิง หวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ ผม ให้หวยไม่เคยว่า มาล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีนะไม่มี หวยผมไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหวยย่อมมีผิดมีถูก ถ้าใครที่ดูคลิปผมอยู่และท่านเป็นพระ ที่ให้หวยกับชาวบ้าน ท่านอย่าบอกนะว่าล้านเปอร์เซ็นต์ หรือมาแน่ <coughs> เพราะว่าถ้าไม่มาแล้ว ท่านก็ผิดศีลนะฮะ เพราะทำให้คนอื่น ทำให้ญาติโยมเสียเงินเสียทองกัน เพราะฉะนั้นเวลาให้หวยต้องพูดเผื่อไว้บ้างนะครับพูดเผื่อไว้บ้างว่า หวยมีผิดมีถูก สำหรับคลิปนี้ โปรดดูเพื่อความบันเทิงและควรจะไต่ตองให้ดีนะครับก่อนนำเลขไปใช้ คลิปหน้าเป็นเลขชุด15ชุดล่างบนนะครับ15ชุดล่างบน <coughs> แล้วก็จะเน้นให้แต่ไม่มีตัววิ่งเหมือนเดิมนะครับใครที่อยากได้ตัววิ่งก็เข้าไปที่ ไลน์ อำนาจมองเอกนะครับใครที่อยากได้ตัววิ่งงวดที่แล้วก็เข้าพอเข้ามา17งวดแล้ว 17 งวดแล้วมันไม่ใช่ตัววิ่งอย่างเดียวนะถ้าท่านได้ชุดเน้นด้วยชุดเน้นด้วย ชุดเน้นใน3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างส่วน2ตัวบนไม่ได้เน้นให้นะครับเพราะว่า ผมจะส่งให้แค่2กระดาษเท่านั้นคลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับสวัสดีครับ